บรรยากาศยามค่ำๆรอบๆคูคลองรอบเมืองโคเปนเฮเกน วันนี้น้ำนิ่งมากเลย ดูนก เลิกงานมาก็ถีบจักรยานมาก็เห็นเป็ดมายืนชุมนุมกันอยู่ เต็มเลยค่ะ วันนี้อากาศดีมาก ลมไม่มีเลย มีเกาะนกอยู่กลางน้ำด้วย ต้นไม้หรือหญ้าขึ้นไม่ได้เลยนกขี้แล้วก็ทำให้ต้นไม้ต้นหญ้าตายหมด เป็ดมาเดินจิกกินหญ้ากันค่ะ ยามค่ำๆใกล้จะนอนแล้ว ในบริเวณสระน้ำเดียวกันน่ะทั้งแถบเนี้ยจะมีหงส์อยู่เต็มเลยค่ะ มีประมาณสามสิบกว่าตัวได้อะ ลุงแวะเข้ามาซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ใกล้ๆบ้านค่ะ ผงขมิ้นออร์แกนิก ข้าวโอ๊ตออร์แกนิกค่ะ องุ่นสดมากลูกสีดำๆ ชีสค่ะ มันฝรั่งของเราค่ะเพื่อนๆ ขุดมาเยอะกินไปเกือบหมดแล้ว เหลือแต่ลูกเล็กๆ นาตาลีไปเตรียมมีดมาแล้ว อันนี้เป็นมันสีม่วง มันหัวเล็กๆนี่ก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวเวลาขูดก็จะช้าหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้ปรุงจะทำพิซซ่าใส่บวบกับมันฝรั่งแล้วก็ข้าวโอ๊ตด้วยค่ะ อันนี้เป็นบวบจากสวนของเราที่เราไปเก็บมากันค่ะ ให้นาตาลีช่วยปอกมันฝรั่ง ลูกเขาเล็กแบบนี้เดี๋ยวปรุงจะใช้มีดปอกเอาค่ะ นาตาลีขูดแต่หัวใหญ่ๆนะลูก หัวเล็กเดี๋ยวคุณแม่ใช้มีดปอกเอง
จ้า
ปีนี้มันฝรั่งของเรา ปลูกพันธุ์หัวเล็ก เดี๋ยวปีหน้าปรุงจะปลูกพันธุ์หัวใหญ่ๆหน่อย
อุ๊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 
ระวังมือนะลูก มันฝรั่งที่สวนของเรายังมีอยู่เยอะค่ะเพื่อนๆ เราต้องไปขุดขึ้นมาก่อนเนี่ย อากาศจะหนาวเย็นปีที่แล้วเนี่ยโหน้ำแข็งจับเป็นก้อนแข็งโป๊กเลย คนที่อยู่ข้างสวนปรุงนะเขาขุดหัวใหญ่ๆใหญ่งั้นเลย เขาปลูกลึกๆ ถ้าปลูกตื้นๆเนี่ยหัวเขาเนี่ยเวลาใบเขาแห้งยุบลงมาเนี่ย มันจะทำให้หัวของมันฝรั่งนี่เขียวอะ แล้วก็กินไม่ได้ ผมเคยเข้าไปอ่านใน Google นะ เขาบอกว่ามันจะทำให้ปวดหัวนะ มันฝรั่งที่มีหัวเขียวๆอ่ะ วันนี้นาตาลีเขาว่างก็เลยมาช่วย วันนี้วาดรูปไปเยอะไหมลูก
จ้า
วาดรูปหลายรูปเลยเหรอ
จ้า
เดี๋ยวให้นาตาลีช่วยขูดซูกินี่ให้หน่อย เอาเปลือกของเขาด้วยเวลากินจะได้มีไฟเบอร์ ขูดมันฝรั่งกันต่อค่ะ อันนี้เป็นชีสไขมันต่ำค่ะ แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมาขูดชีสกันค่ะ ชีสที่เขามีขายเป็นถุงก็มี แต่ปุงชอบกินยี่ห้อเนี้ย กลิ่นเขาไม่แรงค่ะ ถ้าไขมันของชีสต่ำ เวลาเราไปทำอาหารนะ ความเหนียวหนืดความฉ่ำก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไร ปุงชอบกินแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมในการทำพิซซ่ากันค่ะ อันนี้มันฝรั่งที่ขูดออกมาแล้วบีบเอาน้ำออกให้มากที่สุดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชีส ส่วนอันนี้จะเป็นซูกินี่ ใส่พริกไทยด้วย มีไข่สี่ฟอง ขมิ้นผง เกลือ อันนี้จะเป็นข้าวโอ๊ตออร์แกนิกค่ะ เดี๋ยวปรุงจะให้ลูกสาวนาตาลีช่วยผสม ทำแป้งพิซซ่าค่ะ แล้วเขาก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยเวลาเขาอยู่คนเดียวเขาจะได้ทำอาหารเป็นค่ะ นาตาลีเอาซูกินี่ใส่ไปก่อนลูก ตามด้วยมันฝรั่งลูก ใส่ชีสลงไปเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ใส่ส่วนผสมของเราลงไปให้หมดเลย ตักใส่ลงไปห้าช้อนโต๊ะ ผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จับไว้ให้ เมื่อผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ประมาณสักสิบห้านาที ให้ข้าวโอ๊ตของเราละลายตัวจะได้เป็นแป้งค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมที่เราหมักไว้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ทาน้ำมันมะกอกลงไปบนกระทะเลย เวลาเราอบพิซซ่าจะได้ไม่ติดกระทะ ใช้ไฟค่อนข้างอ่อนค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นไส้กรอกไก่ค่ะ ใส่ไปสักนิดหน่อย ปิดฝาอบไฟอ่อนๆค่ะ พอพิซซ่าของเราเริ่มเหลืองก็กลับด้านเลยค่ะ ปิดฝาแล้วก็อบไปอีกสักพักหนึ่งให้อีกด้านหนึ่งเหลืองสุกเหมือนอีกด้านหนึ่งค่ะ พิซซ่าของเราก็เหลืองสวยได้ที่แล้วค่ะ ก่อนที่เราจะอบกระทะต่อไปก็เช็ดกระทะให้สะอาดเลยค่ะ ถ้าไม่งั้นแล้วพิซซ่าของเราจะไหม้ค่ะ ก่อนจะอบทุกครั้งก็ต้องทาน้ำมันทุกครั้งเลยค่ะ จะได้ไม่ติดกระทะ เดี๋ยวเราจะมาทำแผ่นใหญ่ๆกันบ้างค่ะ กระทะนี้จะใส่พริกหยวกลงไปด้วย อันนี้เป็นซอสพริกกับมะเขือเทศที่ปรุงทำเองค่ะเพื่อนๆ สีสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ขวดกันค่ะ มาแล้วค่ะพิซซ่าของเรา วันนี้ผลไม้ของเราก็จะเป็นองุ่นค่ะ ตัดพิซซ่ากันดีกว่า แดนอาจารย์มาเร็ว
Ja. อ่า โอ้
เดวิดลุกมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาซอสของเราราดลงไปเลย แดนกลับมาจากโบสถ์พอดีค่ะ
อืม อร่อยมากเลย
อร่อยไหม
ครับ
<laughs> มันฝรั่งจากสวนของเราลูก
ครับ
ซูกินี่ด้วย โอ้โห เดวิดหิว <laughs> อร่อยกันใหญ่ เดวิดชอบมาก
อืม
<laughs> กินกันหมดเร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยลูกบอกอร่อยมาก
Far
อืม
Far med den.
ครับ เดวิดจะลองพริกใช่ไหมลูก
ลองครับ
ลองซอสนะ อืม
คุณแม่ทำผมอยากลองกินครับ
อ๋อ นาตาลีเนี่ยของโปรดของเขาเลยค่ะ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ คงต้องทำทุกอาทิตย์อะ เวลาไปซื้อเขาเนี่ยจะแพงมากเลยขวดหนึ่งอะ
Det var ikke min skyld.
Er du klar?
<laughs> นาตาลีใส่เยอะเลย ดูนาตาลีเขาใส่ซอสพริกเยอะมากเลย
Varm er ikke.
อืม
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
กินข้าวลูกคนเก่ง มาทานพิซซ่าสไตล์ของปรุงด้วยกันค่ะเพื่อนๆ มันฝรั่ง บวบหอมหอมค่ะเพื่อนๆ ชีสอันนี้กลิ่นไม่แรง ตักขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่ยืดค่ะ แล้วก็กินไม่เบื่อด้วย ถ้ากินชีสแบบนั้นน่าจะเบื่อง่าย เพราะว่ามันจะมีไขมันสูงมากเลยค่ะ กินกันหมดไปสองถาดแล้วค่ะเพื่อนๆ กุ้งเพิ่งกินไปแค่สองคำ <laughs> มันตัดให้ลูกใหม่ กินร้อนๆอร่อยมากเลย เอาลูกมากินข้าว
ขอบคุณครับ
แนวนี้
จ้ะเอาตอนนี้เอาเลยลูกอ่าเอาเลยลูก
แนวนี้ดีกว่า
ครับ
ชิ้นใหญ่ ของโปรดของลูกๆเลยแหละแดนก็ชอบกินค่ะ พิซซ่าเป็นชื่อของฝรั่งแต่สไตล์ไทยค่ะ ซอสพริกจะทำให้เรา กินพิซซ่าแล้วจะไม่เลี่ยนค่ะ เดวิด
อร่อยมากเลยครับ
ผมก็ยุ่งเลยน่ะ
Pizza ja.
พิซซ่าสไตล์แม่ปรุง พิซซ่าแบบนี้ทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆง่ายนิดเดียว
อืม
แต่มันเสียเวลาตอนที่เราอบอะค่ะ ต้องใจเย็นๆ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวไหม้หมด เดวิดกินได้ทุกวันนะแบบเนี้ย
ใช่ครับอร่อยมากเลย
อืม เดวิดกับนาตาลีบอกให้เหลือไว้สองชิ้น พรุ่งนี้ก็จะห่อไปที่โรงเรียนค่ะ องุ่นไม่มีเมล็ดใช่ไหมลูก หืม
ไม่รู้ มีไหมมันไป
นิดเดียวครับ
มีนิดเดียว
มามีนิดหน่อยค่ะ
อืม ผลไม้ในช่วงฤดูร้อนที่เดนมาร์กก็ออกเยอะค่ะเพื่อนๆ ไม่มีเมล็ดเลยเดวิด มันกรอบหวานมากเลย
ใช่มันกรอบมันหวานครับ
อืม อืม พิซซ่ากินกันอย่างรวดเร็ว ต้องกินร้อนๆนะ เย็นแล้วไม่อร่อย องุ่นทั้งกรอบทั้งหวาน อืม อาหารมื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆ จากผักจากสวนของเราค่ะ ทุกคนก็ชอบ ปรุงก็ดีใจค่ะ ที่ทุกคนชอบกินอาหารที่ปรุงทำ วันนี้ปรุงขอลาเพื่อนๆไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย